การพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นภูมิปัญญาพื้นบ้านภาคกลาง โดยประยุกต์ใช้ศาสตร์พระราชาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตด้วยระบบเทคโนโลยีดิจิทัล
จังหวัดสุพรรณบุรี
งบประมาณสนับสนุนจากคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม ดำเนินการจัดทำโดยคณะผู้วิจัยประกอบด้วย มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ในหลักสูตรรายวิชาที่สอง เรื่อง ศิลปินถิ่นสุพรรณ หน่วยการเรียนรู้ที่สาม เรื่อง ขับขานบทเสภา
สวัสดีครับ ผมครูพิสูจน์ใจเที่ยงกุล ครูภูมิปัญญาไทยรุ่นที่แปดของประเทศไทย ครูขวัญศิษย์มูลนิธิ สมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ครูรางวัลวัฒนคุณาธรของกระทรวงวัฒนธรรม ตอนนี้ดำรงตำแหน่งหรือทำหน้าที่ครูทรงคุณค่าแห่งแผ่นดินโรงเรียนบางลี่วิทยาครับ
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อพัชราพรสุขเผือกนะคะ เป็นลูกศิษย์ของคุณครูพิสูจน์ใจเที่ยงกุลค่ะ และปัจจุบันนะคะ ก็ดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยค่ะ
ครับวันนี้เราทั้งสองคนนะครับจะได้มานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการขับเสภานะครับว่าการขับเสภานั้นมีความเป็นมาอย่างไรมีวิธีการขับอย่างไรก็จะได้นำเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับการขับเสภามาเสนอแก่เยาวชนผู้สนใจทุกๆคนครับเสภานะครับคำว่าเสภาหรือการขับเสภานั่นก็คือการขับลำนำอย่างหนึ่งนั่นเองนะครับมันมีวิวัฒนาการมาจากการเล่านิทานนั่นเองสมัยก่อนก็มีการเล่านิทานการเล่านิทานเหมือนกับเป็นมหรสพสมัยก่อนนะ
ค่ะ
ผู้ที่มีความสามารถในการเล่าก็จะเล่านิทานก็ลูกหลานหรือชาวบ้านก็จะมาฟังกันเมื่อเล่าไปเล่าไปคนฟังก็จะรู้สึกว่าแหมเบื่อชักเบื่อนะก็เลยต้องมีเทคนิคนะคนเล่าก็ต้องมีเทคนิคมีกลวิธีที่จะทำให้คนฟังไม่เบื่อก็เลยมีการขับเป็นลำนำคราวนี้ขับไปขับไปก็ยังเบื่ออยู่ก็เลยต้องมีเครื่องประกอบจังหวะด้วยก็คือกรับเสภานะครับก็กรับเสภาก็เป็นเครื่องประกอบจังหวะเสภาที่ทำด้วยไม้เนื้อแกร่งเป็นรูปหกเหลี่ยม มีอยู่สองคู่นั่นเอง ก็เรียกว่ากรับเสภานะครับ คราวนี้ เสภาเนี่ยมันมีกี่ประเภท ถ้าพูดกันโดยทั่วไปมันก็มีทั้งเสภาไทย นะเสภาลาว เสภามอญ บางท่านบอกว่ามีเสภาจีนด้วย สำหรับเสภาไทยเราเนี่ยตอนแรกก็เป็นการขับธรรมดาที่เราเรียกว่าเสภาแบบนิทานแบบเล่านิทาน
ค่ะ
ขับไปแบบเล่านิทาน ต่อมาก็มีการเอาวงดนตรีไทยเนี่ยเข้ามาผสมเราก็เรียกว่าเสภาทรงเครื่อง ผสมดนตรีไทยแล้วเนี่ยยังไม่พอต่อมามีการรำประกอบด้วยก็เป็นเสภารำนะสนุกกันใหญ่เลย นะแล้วต่อมาเนี่ยจากลีลารำสวยงามธรรมดาเนี่ยก็เป็นเสภารำแบบตลก เนี่ยก็เนี่ยจะมีสี่ประเภทนะ
อืมค่ะ
เอาละครับคราวนี้มาดูว่าหลักการขับเสภาเนี่ยเสภาไทยเราโดยทั่วๆไปเนี่ยเราขับเสภากันเนี่ยจะมีหลักการขับอย่างไร การขับเสภาเนี่ยมันก็ต้องมีการเกริ่นนำก่อนนะการเกริ่นนำนี่ก็ต้องมีลีลาการเกริ่นที่แตกต่างกันไปตามเนื้อหา เช่นเราจะสดุดีบุคคลสำคัญสดุดีบุคคลที่เราจะยกย่อง เราก็ต้องเกริ่นแบบหนึ่งถ้าเราจะชมความงามของธรรมชาติชมความงามของปราสาทราชวังเราก็จะเกริ่นอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
หรือจะแสดงอารมณ์เช่นอารมณ์โกรธเราก็จะเกริ่นอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้ก็จะมีการเกริ่นจากนั้นก็จะเป็นการขับเข้าไปในบทกลอน ที่มีเนื้อหาต่างๆกลอนที่ใช้ขับเสภาเนี่ยเราใช้กลอนสุภาพ แต่เป็นกลอนสุภาพที่มีลักษณะพิเศษนะครับลักษณะของกลอนเสภาเนี่ย จะต่างจากกลอนสุภาพธรรมดาอยู่นิดหนึ่งตรงสัมผัส ปกติแล้วเนี่ยกลอนสุภาพธรรมดาเนี่ยคำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งเนี่ยจะสัมผัสกับคำที่สามหรือห้าของวรรคที่สองหรือคำสุดท้ายของวรรคที่สามก็จะสัมผัสกับคำที่สามหรือห้าของวรรคที่สี่แต่ถ้าเป็นกลอนเสภาเนี่ยคำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งสามารถจะสัมผัสกับคำที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าของวรรคที่สองได้เช่นเดียวกันคำสุดท้ายของวรรคที่สามก็สามารถที่จะสัมผัสกับคำที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ของวรรคที่สี่ได้นี่คือสัมผัสที่แตกต่างกันคราวนี้การเอื้อนนะนักขับเสภาก็จะ มีลีลาการเอื้อนแตกต่างไปตามอารมณ์ที่จะสอดแทรก
ค่ะ
แต่ว่าจุดที่ต้องระมัดระวังและก็เป็นจุดที่มีหลักในการเอื้อนก็คือคำรองสุดท้ายรองสุดท้ายของวรรคที่สอง
ค่ะ
และคำหลังคำสุดท้ายของวรรคที่สาม และคำรองสุดท้าย ของ
วรรคที่
วรรคที่สี่เนี่ยตรงนี้จะต้องมีลีลาการเอื้อนซึ่งเดี๋ยวจะให้คุณครูพัชราพรสุขเผือกซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยโรงเรียนบางลี่วิทยาอดีตเป็นแชมป์ขับเสภาสี่มหาวิทยาลัยพจนกนะครับจะได้สาธิตการขับต่างๆตั้งแต่การเกริ่นแล้วก็การเอื้อนนะครับก็ขอเชิญคุณครูพัชราพร
สี่ค่ะ ค่ะจากที่ครูพิสูจน์ได้บอกแล้วว่าการเกริ่นขึ้นทำนองขับเสภาไทยเนี่ยมีหลายทำนองนะคะ ในส่วนตัวที่ ใช้สอนนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกเนี่ยก็ได้แบ่งการเกริ่นนะคะเป็นสามลักษณะที่จะเหมาะสมกับอารมณ์กลอนของในการอ่านเสภานะคะ เราจะเริ่มที่ทำนองแรกด้วยกันนะคะ เหมาะสมกับบทที่ใช้สดุดีพระมหากษัตริย์นะคะบทที่เหมาะกับการยกย่องเชิดชูเกียรติบุคคลแล้วก็ยังเหมาะกับอารมณ์ที่มีลักษณะของอารมณ์เศร้าด้วยนะคะ ตัวอย่างนะคะ ค่ะแล้วก็ลักษณะที่สองนะคะก็จะเหมาะกับบทนะคะที่มีลักษณะของการชื่นชมปราสาทบ้านเมืองชมธรรมชาตินะคะแล้วก็เหมาะกับ อารมณ์ที่มีลักษณะของความรักด้วยนะคะ เอย ค่ะและบทที่สามนะคะเหมาะกับบทที่มีลักษณะของอารมณ์โกรธแค้นเคืองไม่พึงพอใจค่ะ ไอ้ฮะนะคะลักษณะเสียงก็จะมีการกระแทกเสียงนะคะเพราะต้องเหมาะสมกับบทนะคะในการขับด้วยทั้งนี้ถ้าบทไหนเนี่ยที่มีการขับมีเนื้อหาที่ยาวมากๆนะคะเราก็สามารถนะคะตั้งเสียงได้ใหม่นะคะ โดยจะเอื้อนเพียงสั้นๆนะคะแล้วก็ลากเพื่อให้ทอดทำนองในการอ่านกลอนนะคะ เช่น เอยค่ะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นการสาธิตการขับเสภาค่ะขอเชิญรับชมและรับฟังค่ะ เอิงเ ในโลกนี้ มีอะไร เป็นไทยแท้ ของ ไทยแน่ นั่นหรือคือภา สาง ซึ่งผลิดอก ออกผล แต่ต้นมา รวมเรียกว่าวันนา คดี ไทย อะหนึ่งสินงามเด่นเป็นของชาติ เช่นปราสาท ปรางทองอันผ่องใส อีกดนตรีรำรายลวดลายไทย อวดโลกได้ ไทยแท้งอย่างแน่ นอน
ที่คุณครูพัชราภรณ์สุขเผือกขับไปนั่นก็คือบทเสภาซึ่งนำกลอนสุภาพนะครับเรื่องวัฒนธรรม ของหม่อมหลวงปิ่นมาลากุลนั้น มาขับเป็นตัวอย่าง เป็นแนวทางให้เราได้ศึกษานะครับ การขับเสภานั้นถือว่าเป็นวัฒนธรรมเป็นมรดกของชาติ พวกเรานะครับโดยเฉพาะเยาวชนไทย ควรที่จะอนุรักษ์ไว้นะครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นเยาวชนในจังหวัดสุพรรณบุรีนี่ยิ่งควรอย่างยิ่งเลยเพราะว่าในจังหวัดสุพรรณบุรีนั้นเรามีศิลปินแห่งชาติซึ่งเป็นยอดของนักขับเสภาขับเสภาได้เพราะที่สุดในประเทศไทยฉายาช่างขับคำหอมก็คือคุณครูแจ้งขายสีทองอันนี้ต้องสืบสานกันไว้นะครับในฐานะที่เป็นลูกหลานของครูแจ้งแต่ว่าเยาวชนในจังหวัดอื่นๆในภาคกลางก็สำคัญครับเพราะว่าบทเรียนเรื่องขุนช้างขุนแผนนั้นมีทั้งในม.ต้นและก็ม.ปลายถ้าเราขับได้นั้นก็ถือว่าเป็นความสามารถพิเศษและก็เป็นการอนุรักษ์สืบทอดมรดกอันล้ำค่าของไทยไว้ครับก็ขอเชิญชวนไว้นะครับ
ค่ะ ในโลกนี้ มีอะไร เป็นไทยแท้ ของ ไทยแน่ นั่นหรือ